เกิดมาเป็นคนจะหาไม่มีทุกเลยเนี่ยหาไม่มีดอกเป็นคนใหญ่เท่าไรยิ่งทุกข์มากเท่านั้นมันเป็นธรรมดาของคนเชื่อเชื่อกำนี่กูจะบอกมึงไปดูก็ได้ตัวกรมน่ะตัวเปรตมึงมึงยังไม่เคยเห็นเปรตเห็นแต่ลูกมึงอยากรู้ตัวจริงก็ไม่อยาก ไปดูสถานสงเคราะห์เด็กชายเด็กหญิงสถานสงเคราะห์คนพิการที่อยู่กรุงเทพเนี่ยไปดูถึงนนเลยเขาเราียกว่าเปรตหัวจะเริ่มเทิมกัมหัวไอห,หัวจะเริ่มเทิมนี่แข้งขาก็ไม่มีมีแต่ตัวบางทีแขนไม่มีมีแต่ตัวบางทีม,ม,ม,งทมีแขนมีขาแต่ว่าใช่ไม่ได้แขนรีบขารีบ มีทุกประเภทเลยเปรตไปดูเอเาเองแต่หลังอันนี้บอกไม่ถูกไปดูการึกชาติระลึกชาติได้กูก็ไม่เห็นสักทีไม่เคยประสบไปตัวเองมันเล่าไม่ถูกอเลยการระลึกชาติได้มันต้องโน้นได้สําเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแหล่งจรูดได้ดีว่าชา,นนชาตินั้นเกิดเป็นนั่นชาตินั้นเกิดเป็นนั่นชาตินั้นเกิดเป็นนั่น กูทุกชนอย่างนั้นแน่นโดยกิเลสเนี่ยกูนี่ตอบไม่ได้เลยอันนี้และลึกไม่ได้โดยกูหลวงพ่อครับหลวงพ่อคิดว่าเห็นยังไงครับโขนชื่อดังของโลกนะฮะอย่างเช่นนอสตราดามุสเนี่ยเขาทำนายราว่าปีพศสอ0 0หรือปีพศสอ4 2เนี่ยจะเกิดมหาสงครามโลกครั้งที่สามหลวงพ่อคิดยังไงบ้างครับเออกูก็ ไม่รู้ดอกอันนี้หลานมันไายไม่ได้คือมันไายไม่ถูกกับเขาเมื่อเขาไทายแน่หรือไม่แน่ถึงวาระและห้คอยดูคอยพิสูจน์กันว่าจะเกิดจริงหรือไม่จริงก็มีอย่าแงบบนี้อันนี้กูก็ไม่กล้าไปยืนยันว่าจะจริงหรือไม่จริงมันจะเกิดอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดดอบหลานฮะ อะไรมันจะดับมันก็ดับอะไรมันจะเกิดมันก็เกิด,กกดถึงราวถึงการถึงเวลาแล้วมันเกิดเองมันเป็นเองดอกละ่ะ